สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้อง หัดขึ้นรถไฟใต้ดินมื้อแรก ไปโรงเรียน <coughs> ปกติสิอันแฟนสิขับรถไปรับไปส่งเนาะจ้ะ แต่ว่ามัน เพิ่นต้องเคิกเวลางานแหม ต้องสะสละเวลางานมา สิบนาทียี่สิบนาทีจั่งซี้ ก็เลยบ่อยากให้เพิ่นเสียเวลางาน เกรงใจ งานเพิ่น ก็เลย สินั่งรถไฟไปเอง <laughs> เห็นบ่ เนี่ยรถทางไปรถไฟใต้ดิน นี่ นี่ตั๋วรถไฟ รถไฟสิออกภายในสามนาที ขึ้นเลย จุดเริ่มต้นเนาะจ้ะเนาะว่าง อืม อืม เนี่ย นั่งแล้ว ขึ้นรถไฟแล้ว ถึงแล้วพี่น้องจ๋า ลงรถไฟแล้ว ถึง โรงเรียนแล้วนะคะ กำลังเดินไปโรงเรียนนะคะ <laughs> อืม นี่โรงเรียน นี่ นี่โรงเรียน